เราจะมาจ่ายตลาดผักสดกันนะคะ มีเด็กน้อยช่วยเก็บ สองสองสอง น้องตังกับไอ้นี่นะคะ ก็มียายน้อยมามาบุกสวนผักยายน้อยกันนะคะ กำลังอยากกินซุปมันเลยยาย กำลังอยากกินซุปเลย
ลูกก็เอาจ้า
เห็นไหม เห็นไหม เห็นคุณแม่ไหม
เห็น เห็นเท้า เอามาเดี๋ยวหนูเก็บเอง จับตรงนี้แล้วก็ดู
ดึงเลย อันนี้ว่าเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าถั่วพูค่ะลูก
อ๋อเหรอคะ โอ้ยตังอย่าขยาวเดี๋ยวมัน
น้องตังอย่าขยาวลูกเดี๋ยวมันล้ม มาก่อนอ่ะขอบคุณครับ แปลงคะน้าของยายน้อย ปุ๊บ แบบว่าคะน้าไม่เยอะแต่ก็พอได้กิน แบบว่าไม่ต้องซื้อ อันนี้คะน้าค่ะได้แล้ว
เดี๋ยวช่วงนี้กำลังทำยายขวัญลองเมืองนะดิ เอาไปส้มโพงก็ได้
เอายากเลยล่ะ
ที่ไปส่งเพิ่น
ได้ฟักกลับไปด้วย มันเป็นขนประสาทเดี๋ยวแม่ไปล้างก่อน
เอาตาผัก
เรามานี้ก่อนนะคะ โอ้โห
ไม้มันใหญ่อย่างเงี้ย อันนี้ปลากินได้นะลูกเนี่ย สีผักนี่วันนี้เราได้ผักแล้วนะคะเดี๋ยวไปทำกับข้าวกัน